มีปัญหาถามว่าพระอริยเจ้าท่านตายแล้วไปเกิดที่ไหน ไม่มีทางจะตอบ มีทางที่จะตอบว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเกิดแล้วดับไป คนอยู่ที่ไหนแล้ว ตรงนี้ก็สมมติว่าดินน้ำไฟลมเท่านี้ มัจจุราชตามไม่ทัน มันก็ตามทันแต่ดินน้ำไฟลมมันแตกไป คนไม่มีในตรงนั้น เห็นโลกเป็นของศูนย์อย่างนี้ เราก็ไม่อยู่ตรงนั้น มัจจุราชก็ตามไม่ทัน เราก็ไม่ตาย เรามันก็ไม่ตายที่ไม่มีเรา มันไม่มีตัวตน ฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านยังเป็นอนัตตา อนัตตาจริงๆที่ไหนคนที่ไหนมีแล้ว กองดินกองน้ำกองไฟกองลมมันเป็นสุญญตาอยู่แล้ว ถ้ามันศูนย์ไม่ได้ไปตั้งสมมติกันว่าอันนี้เรา อันนี้ของเรา อันนี้ฉัน อันนี้ของฉัน มันก็เป็นตัวเป็นตนขึ้นมา ถ้าดินน้ำไฟลมมันแตกไปเราก็ตาย เพราะเราเอาเราไปวางในตรงนั้น ตรงนั้นมันเป็นอัตตาแล้ว พระพุทธองค์ท่านสอนให้สักแต่ว่าธาตุเท่านั้น เราเกิดมาเพียงว่าเป็นดิน เป็นน้ำ เป็นไฟ เป็นลมเท่านั้น เมื่อดินน้ำไฟลมมันแตกไป ไอ้ความตายก็ไม่ถึงเรา เพราะเราไม่อยู่นั่น